โลกนี้เนี่ยมันไม่เคยจางหายจากสงคราม นะครับมาแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน และมีผู้ประสงค์จะต้องเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของโลกเสมอ ตอบได้เลยว่าอิสราเอลต้องมีแน่นอนแล้วก็จะเป็นด่านหน้าฉะนั้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงอิหร่านตรงนี้ต้องจับตามองเพราะอิหร่านก็คาดไม่ถึงว่ามันจะลุกลาม
กรีนแลนด์มีความเสี่ยงหรือเปล่าที่จะถูกยึด มีความเสี่ยงจะเกิดปฏิบัติการทางทหารระหว่างสหรัฐกับกรีนแลนด์ไหมคะ
ถ้าก็ภูมิรัฐศาสตร์นี่แหละครับเพราะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยถ้าใครได้เอาดาวเทียมไปวางจุดอยู่ตรงนี้ได้ มันจะทำให้มีประสิทธิภาพ
ไต้หวันนี้อาจจะเรียกว่ามีเทพปกป้องคือเทพ TSMC นะคะคนก็จะมองว่าอเมริกาจะไม่กล้าบุกไต้หวัน
ครับ
เพราะว่านั่นคือการทำลายหัวใจของระบบการผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ของโลกนะคะ และที่สำคัญเนี่ยนะคะ จีนจะบุกไต้หวันหรือเปล่า
เพราะสถานการณ์เราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาที่เมียนมาที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สุดท้ายแล้วเบื้องหลังฉากคือมหาอำนาจทั้งนั้น
เป้าหมายของเราคือพาช่องนี้ไปสู่ 1 ล้าน subscribers ฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เรามี YouTube Membership แล้วนะคะ เพียงสมัครสมาชิกคุณจะได้รับสิทธิ์ชมคอนเทนต์และสัมมนา Exclusive จาก TraderKP และทีม Business Tomorrow ค่ะ
โลกนี้เนี่ยมันไม่เคยจางหายจากสงคราม นะครับมาแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน และมีผู้ประสงค์จะต้องเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของโลกเสมอ ทำให้นั่นแหละครับก็คือมหาอำนาจและมหาอำนาจที่เราจะกล่าวถึงก็คือสหรัฐอเมริกา จะต้องบอกว่าความเป็นใหญ่ต้องมีหนึ่งเดียว คือสหรัฐแต่ในโลกความเป็นจริงแม่ มันก็ดันมีจีนมีรัสเซียบอกว่าเฮ้ยหนึ่งเดียวไม่ได้ต้องแบ่งกันฉะนั้นถ้าเราถอยในอดีตไปสงครามที่ไม่เคยจางหายที่ผมอยากอธิบายความก็คือว่าในอดีตเนี่ยมันเป็นสงครามอุดมการณ์ระหว่างคอมมิวนิสต์แล้วก็โลกเสรีคือประชาธิปไตย จีนรัสเซียก็อยู่คอมมิวนิสต์โดยรัสเซียเป็นคนนำแล้วก็ฝ่ายประชาธิปไตยก็คือสหรัฐอเมริกาเราก็นึกว่าสงคราม เย็นตรงนั้นเนี่ยมันได้จางหายไปแต่ที่แท้มันไม่ใช่มันก็แปรรูปไปใหม่ กลายเป็นสงครามอีกตัวแบบหนึ่งเรียกว่าการขยายรัฐมหาอำนาจ
ประเมินสถานการณ์สหรัฐกับอิหร่านอย่างไรคะ ปีนี้จะมีสงครามระหว่างสองชาตินี้ หรือว่าอาจจะมีอิสราเอลเข้ามาด้วยอีกหนึ่งชาติด้วยหรือเปล่า
ตอบได้เลยว่าอิสราเอลต้องมีแน่นอน แล้วก็จะเป็นด่านหน้าในการปฏิบัติการ เพราะสงครามที่เกิดฮามาสอิสราเอลที่ผ่านมานั้นเนี่ยความต่อเนื่องการต่อสู้ระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลเนี่ยเบื้องหลังที่มันมีการยืดเยื้อเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลย เพราะว่าอาวุธยุทโธปกรณ์การสนับสนุนก็มาจากอิหร่าน
ค่ะ
แล้วการปฏิบัติการทางทหารของอิหร่านนะอิหร่านจะไม่นิยม เรียกว่าหลักนิยมทางการทหารเนี่ยขนกำลังทางทหารออกไปปฏิบัติการนอกประเทศ แต่จะใช้การสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ และในขณะเดียวกันในภูมิภาคนี้ก็ geopolitics อีกแล้วล่ะนะครับ แน่นอนเป็นแหล่งทรัพยากรน้ำมันอย่างมหาศาล แต่ในขณะเดียวกันมันก็แปลกในพื้นที่เนี้ย มันก็กลับมีสองขั้วที่ต้องการจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ คือซาอุดิอาระเบียกับอิหร่าน ฉะนั้นไม่ต้องปฏิเสธซาอุดิอาระเบียก็ยืนอยู่ข้างสหรัฐ ฉะนั้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงอิหร่านตรงนี้ต้องจับตามอง เพราะอิหร่านก็คาดไม่ถึงว่ามันจะลุกลาม แต่ถ้าเรามองไปว่าโลกนี้มันแปรผันไปอย่างเร็วแล้ว ไอ้ชุดความคิดเดิมๆแบบเรื่องอุดมการณ์เรื่องทางศาสนา และจะทำให้แข็งแกร่งเนี่ยมันกลับมาเป็นเรื่องปัญหาเศรษฐกิจ ปรากฏว่าคนรุ่นใหม่รับไม่ได้ เฮ้ย ถ้าบริหารจัดการแบบนี้ผมอดตายแน่ ก็เกิดการรุกคือพอเกิดการรุกคือเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้เลยสหรัฐจ้องที่จะต้องไปอยู่เบื้องหลัง
กรีนแลนด์มีความเสี่ยงหรือเปล่าที่จะถูกยึดมีความเสี่ยงจะเกิดปฏิบัติการทางทหารระหว่างสหรัฐกับกรีนแลนด์ไหมคะ
มีความเสี่ยงถึงแม้จะเป็นนาโต้ด้วยกันนะ จริงๆนาโต้เนี่ยสหรัฐก็เป็นพี่ใหญ่ของนาโต้นั่นแหละทำไมถึงมีความเสี่ยง เพราะว่าในจุดถ้าก็ภูมิรัฐศาสตร์อีกแล้วครับ เพราะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยถ้าใครได้เอาดาวเทียมไปวางจุดอยู่ตรงนี้ได้ มันจะทำให้มีประสิทธิภาพ มองไปได้ทั้งปักกิ่ง ทั้งมอสโกและวอชิงตัน ฉะนั้นทุกคนก็ต้องจ้องว่า เอ้ย ตรงนี้ต้องเอาไว้ แต่สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือแร่หายากอีกแล้วใช่ไหมน้ำมันทรัพยากรแร่หายากตรงนี้มาก และปัจจุบันนี้พอโลกมันมีโลกร้อน มันเริ่มน้ำแข็งละลงละลาย การสำรวจเพื่อจะไปแสวงแร่หายากเนี่ยมันง่ายขึ้น ฉะนั้นเนี่ยที่ทรัมป์พูดเนี่ยอย่าไปคิดว่าจะไม่ทำนะ มีโอกาสที่จะทำถึงแม้จะเป็นพวกเดียวกัน
ในจุดของเอเชียนะคะขออนุญาตเริ่มที่ไต้หวันนะคะไต้หวันนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ทั้งในแง่ของทางความมั่นคงนะคะเป็นพื้นที่ที่เรารู้อยู่แล้วนะคะว่าจีนเขาให้ความสำคัญอย่างมากแต่ก็อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นพื้นที่ของการผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์นะคะไต้หวันนี้มี
ครับ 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 ใช่ครับ
TSMC ไต้หวันนี้อาจจะเรียกว่ามีเทพปกป้องคือเทพ TSMC นะคะคนก็จะมองว่าอเมริกาจะไม่กล้าบุกไต้หวันเพราะว่านั่นคือการทำลายหัวใจของระบบการผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ของโลกนะคะคำถามสำคัญนี่แหละค่ะก็คืออเมริกาจะจัดการอย่างไรจะมองยังกับไต้หวันและที่สำคัญเนี่ยนะคะจีนจะบุกไต้หวันหรือเปล่าในเร็วนี้หมายถึงว่าใน1ปีหรือว่าไม่เกิน3ปีข้างหน้า
ครับ ถ้าเป็นประธานาธิบดีคนนี้ดูจากชุดความคิดนะครับ เครื่องมือเขาเนี่ยเป็นเครื่องมือทางการค้า ไม่ใช่การสงคราม ฉะนั้นโอกาสที่จะไปเกิดความรุนแรงทางการสงครามทางทหารเนี่ยถือว่าน้อย นะครับเพราะใช้เครื่องมือทางเศรษฐกิจไปรุกกับเครื่องมือทางมนุษยธรรม
ค่ะ
นะครับฉะนั้นโอกาสที่จีนจะไม่และขณะเดียวกันจีนก็เหลือบดูเฮ้ยมันไม่ง่ายนะเพราะอิทธิพลที่กัมพูชาตอนนี้ก็ตัวเองก็ลดน้อยถอยลงและสิ่งที่สำคัญที่สุดทางสหรัฐมีเกาหลีใต้มีญี่ปุ่น นะครับมีฟิลิปปินส์นะครับมี ออสเตรเลียและอินโดนีเซียอาจจะเริ่มขยับเข้ามาฉะนั้นตรงนี้แนวร่วมของฝ่ายสหรัฐเขาเยอะกว่าฉะนั้นตรงนี้จีนจะระมัดระวังและแน่นอนครับเมื่อทางเศรษฐกิจอย่างไรก็ตามเถอะ ทางเรื่องชิปต่างๆไต้หวันเขาเจ้าพ่อของโลกก็ยังต้องอาศัยซึ่งกันและกันใช่ครับ
มันเป็นเพราะว่าตัวของคุณทรัมป์หรือว่ามันเป็นเพราะว่าเป็น agenda ของอเมริกาอยู่แล้วที่ยังไงก็ตามก็ยังมองจีนเป็นคู่แข่งทางยุทธศาสตร์จะเป็นคุณทรัมป์หรือไม่ใช่คุณทรัมป์เนี่ยโลกก็ต้องมาถึงวันนี้อยู่ดี
ก็ยังเป็นคุณทรัมป์ นะครับเพราะกองหลังจากภัยความมั่นคงที่เรามองจากอดีตสงครามเย็นไล่มาเนี่ยของสหรัฐถือว่าเขามีกฎมีเกณฑ์พอสมควรแต่ที่มันมีการผันผวนพลิกแพลงต่างๆเนี่ยมันมาจากคุณลักษณะของประธานาธิบดีซึ่งมาจากนักธุรกิจไง
ค่ะ
แต่ในอดีตเนี่ยสงครามเย็นเราจะเจอที่นักความมั่นคงแต่อันเนี้ยแสดงว่า nature ของท่านเนี่ยมันเป็นนักธุรกิจท่านคิดแบบถึงเรื่องของผลประโยชน์ฉะนั้นตรงนี้มันจะเกิดแรงก็ได้ไม่แรงก็ได้ แต่ถ้ามีการดิวแล้ววางผลประโยชน์ได้ลงตัว ตรงนี้มันจะผ่อนคลายได้ใช่ครับเพราะสถานการณ์เราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาที่เมียนมาที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สุดท้ายแล้วเบื้องหลังฉากคือมหาอำนาจทั้งนั้นนะครับกัมพูชาเนี่ยหยุดยิงครั้งแรกไปก็หยุดยิงเพราะทำเฮ้ย 40% นะไม่งั้นโดนขึ้นภาษีทำอ้าวหยุดหยุดหยุดเสร็จอ้าวมาเซ็นแร่หายากกับไทยอีกแล้วนะครับอ้าวแล้วพอหยุดปิดครั้งที่สองเนี่ย กัมพูชาไม่พึงประสงค์จะยุติการยิงกับเรานะครับ แต่สุดท้ายพี่ใหญ่จีนก็บอกหยุด เท่านั้นเองเพราะคราวนี้ฮุนเซนเสียทั้งพื้นที่ไทยยึดคืนได้หมดแถมไปยึดเอาของกัมพูชาอีก ฉะนั้นตรงนี้การหยุดเนี่ยมันหยุดเพราะมีคนมาบังคับวิถีเท่านั้นเองฉะนั้นเราต้องถามต่อไปว่าเมื่อเขาเสียเปรียบตรงนี้โอกาสสถานการณ์กัมพูชาจะเกิดขึ้นไหมเกิดแน่ๆเพียงแต่เมื่อไหร่เท่านั้นเพราะทุกครั้งที่มีการหยุดยิงจะเป็นการฟื้นฟู ย้อนกลับมาประเทศไทยอาการน่าเป็นห่วงหนักอีกทางฝั่งเมียนมามาเกิดไอ้รัฐกอทูเลของกะเหรี่ยงอีกแล้ว
ค่ะ
พอเกิดตรงนี้ขึ้นไปมันน่าตกใจเอ๊ะมันเป็นตามนั้นจริงไหมเนี่ยอิทธิพลตั้งแต่อุ้มผางตากจนมาถึงระนองอ้าว เพียงแต่ตอนเนี้ย รัฐบาลทหารเมียนมายืนยันว่าเฮ้ยไม่ได้นะเว้ย รัฐเมียนมาต้องรัฐเดี่ยวเหมือนกัน ฉะนั้นทำนายได้เลย พอผ่านการเลือกตั้งที่ค่อนข้างจะทุลักทุเลของเมียนมาไปเนี่ยนะ รับรองได้รัฐบาลทหารเมียนมาจะต้องมาจัดการ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอดนะคะ เป้าหมายของเราคือพาช่องนี้ไปสู่ 1 ล้าน subscribers เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจธุรกิจและการลงทุนให้กว้างขึ้น และถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆ ฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากอัปเกรดความรู้แบบลงลึก ตอนนี้เรามี YouTube Membership แล้วนะคะ เพียงสมัครสมาชิกคุณจะได้รับสิทธิ์ชมคอนเทนต์และสัมมนา Exclusive จาก TraderKP และทีม BusinessTomorrow ค่ะ มาร่วมสนับสนุนพวกเราในการสร้างคอนเทนต์ดีๆ เพื่อเพิ่มความรู้และเสริมสร้างชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นของคนไทยไปด้วยกันนะคะ